สาม สอง หนึ่ง เอาว่าถ้าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบข่าวกันอยู่แล้วใช่ไหมว่าสุดยอดเกมอย่าง Fortnite เนี่ยเขาได้มาจับมือ collab กับ Skibidi Toilet นะครับซึ่งผลที่ได้ก็คือในเกม Fortnite ณตอนนี้เนี่ยมี skin ของพี่คิริโตะถูกวางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่า นี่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 คุณผู้ชมเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นคำว่า owner ตรงนี้หรือไม่ใช่เลยครับ ผม guywalker ได้เป็นเจ้าของพี่คริโตะในเกม Fortnite เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนออกตังเองนะ ต้นสังกัดของ Skibidi Toilet เขาเป็นคนออกตังให้นะครับ เพราะว่าเขาแจกโค้ดมาให้กับผมเนี่ยสองโค้ดด้วยกัน ซึ่งโค้ดหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้ไปแล้วนะ แล้วก็ได้ skin ของพี่คริโตะมายกแพ็คเลยนะครับ ส่วนอีกโค้ดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาแจกในคลิปนี้นะสำหรับชาวด้อมส้วมที่เล่นเกม Fortnite อยู่ด้วยนะครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวโค้ดรับของรางวัลนะครับเนี่ยจะแจกง่ายๆมันก็กระไรอยู่นะ เพราะว่าโค้ดมันมีราคาเกือบห้าร้อยกว่าบาทเลยนะแอบถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าแอบเดี๋ยวผมจะใบ้ให้นิดนึงกันแล้วกันนะว่าโค้ดเนี่ยมันอยู่ในคำพูดของผมเว้ยในคลิปนี่แหละ <laughs> ซึ่งแกไปไขปริศนากันเอาเองนะครับว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของคำพูดนะก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในแพ็คนี้นะครับสิ่งที่เราจะได้นะหนึ่งเลยก็คือกระเป๋า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับที่สามารถกระดุกกระดิกได้นะและแน่นอนเลยว่าหน้าตาเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวละครตัวไหนในซีรีส์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติดลิขสิทธิ์ของวาวเขานะครับดังนั้นเนี่ยหน้าตามันเลยแปลกๆอย่างที่เห็นเลยนะโอเคอย่างที่สองเนี่ยก็คือ skin ของพี่คิริโตะนะครับซึ่งก็ เหมือนกันในซีรีส์เลยนะแต่ว่าส่วนหัวเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเป๊ะแต่ก็เหมือนอยู่นะครับอย่างที่สามเนี่ยคือตัวเลโก้นะซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะว่าเขาไว้ทำอะไรนะเพราะว่าผมก็ผมก็ไม่ใช่สายเล่นเกม Fortnite นะเออเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นเนี่ยบอกตามตรงเลยนะเพิ่งโหลดเกมมาเล่นเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอตัวเลโก้เนี่ยมันเอาไว้เล่นในโหมดไหนนะครับอย่างที่สี่ก็คือไม้ดูดซ่วมนะครับซึ่งเป็นอาวุธตีใกล้นะเอาไว้แบบตีคนหรือว่าเก็บเกี่ยวทรัพยากร material ใน map นะครับผมโอเคและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือกระเป๋า jetpack นะครับผมซึ่งก็เป็นของคู่กายของพี่คิริโตะอยู่แล้วนะครับผมโอเคแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเนี่ยกระเป๋า Skibidi ดีกว่าเนาะ <laughs> เพราะว่ามันดูปั่นเดียดูดิดูหน้ามันดิเออโคตรปั่นมาเดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์โชว์ช่ำซะหน่อยนะเออไปลงโซโล่เลยนะครับไป let's go
A few moments later.
ซึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะสองเกม <laughs> แต่ว่าโปรแกรมอัดมันบั๊กเว้ยเสียงในเกมไม่ไปด้วยอย่างเซ็งต้องมาอัดใหม่เดี๋ยวไปลงไหนดีว่าตาเนี่ยเออลงตรงนี้ละกันนะครับผมนัวดีนะผมว่าคนน่าจะลงเยอะเราชอบอยู่แล้วอะไรที่มันนัวๆเอ๊ะบอกเลยโอเค มีคนหรือเปล่า มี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 โอเคมีอยู่ใกล้ๆมีอยู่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  เดี๋ยวผมลงอ่าลงตรงนี้เลยนะครับโอเคเราได้เป็นเนี่ยเพิ่มเกาะนะครับผมไอ้ขวดสีฟ้าๆเนี่ยมันมีไว้เพิ่มเกาะนะเสียงกล่องอยู่ตรงไหนวะน่าจะข้างล่างนะครับ ผมว่าผมไปยิงคนดีกว่าวะผมขี้เกียจฟาร์มละนะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจอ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  แต่ว่า สองคน โอ้ย โอ้ยลูกซองไอ้บ้าไอ้บ้า <laughs> ได้ดิ วันที่ไหนอะ แตกหนึ่ง
Nice.
เมื่อกี้มีใกล้ๆเราอะใกล้ๆเรามีนะ เนี่ยขึ้นมาละ บนหัวเหรอ ใต้ตีน สองสองเม็ด เออมาดิยิงโจ้เลยกู <laughs> สวยแตกสองสวยพี่สวย เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย สวัสดี คือไอเกมเนี่ยลูกเล่นมันเยอะมากเลยอ่ะมีอะไรให้เราเล่นเต็มไปหมดเลยนะเกิดเล่นเป็นน่าจะสนุกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยถ้าไม่มี skin พี่คิริโตะเนี่ยไม่โหลดมาเล่นนะ เฮ้ยเจอคน ตึกนี้ แตกดิแตกดิ ทำอะไรพ่อหนุ่ม <laughs> มัวแต่สร้างกำแพงแตกอย่างรวดเร็วไป ผมว่าผมฟาร์มคนน่าจะเร็วกว่าเปล่าวะ Go let's go เฮ้ย แฮกชีตแฮกเชต คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ถ้าผมเปิดแล้วด้วยมันมี reload อยู่อ่ะต้องรอโหลดเหรอชิปไก่แล้วไงโอ้แล้วออกจากเมืองแล้วทุกคน ไปไหนเนี่ยปูนปูนกระจักจิกกระจักจิกกระจักผมว่าได้กล่องนี้มันต้องของดีแน่เลยว่ะ เติมเลย ไม่ได้ โอ้โหแล้วดูของที่มันให้มาเฮ้ยปืนทองปืนทอง
Wow.
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนยิงผมเว้ย กลับไปถามมันหน่อยดีกว่าวะยิงไหมยิงไหมวะเหรออยากมีเรื่องเหรอไหนวะหาไม่เจอ หน้าดิเอง เอาดิ ปืนทองแน่น้อง ปืนทองแน่น้องแล้วพี่แบบผิวจัด ผิวผิวแบบมั่วจัด สวย สวยโดดอยู่เม็ดเดียวไอ้เว้ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะ feeling มันมา นี่เห็นไหมไหมไอวอไอวอ ไอวอมาว่ะเฮ้ย แล้วเราผิวจัด คนนี้ไม่น่าบอดนะเขาพิ้วอยู่อะ โอ้แล้วเขาไปไกลจัดอะแล้วเขาวิ่งแบบไกลมาก โอ้ แตก นี่แหละน้องหันหลังให้กับพี่ต้องโดนตุ๋ยตูดอย่างนี้แหละ <laughs> เสียงคนโรคจิต เฮ้ยคุณผู้ชมผมเห็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะนี่มันคืออะไรอ่ะเหมือนกับว่าจะพาผมลอยขึ้นข้างบนได้เลยว่ะว่าไหมเห็นด้วยไหม ว้าว ว้าว นี่โตบินได้แล้วเว้ยอ๋อมันบินได้เว้ย เฮ้ยบอสเหรอ เอาว่ะ จริงอ่ะ เฮ้ย ยังยัง ฆ่าบอสแล้วจะได้อะไรวะทุกคน โอ้โห โอ้ เลือดหมด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เลือดแบบเกาะหมดเลยอ่ะโดนอยู่ไปทีเดียว ครึ่งหลอดแล้วเว้ยครึ่งหลอดแล้วเว้ย ไปไหนแล้ววะ ไปไหน เออ คิดถูกคิดผิดวะ ตายเหอะตายหน่อย เออ ยังยังยังโอ้โหโอ้โหแล้วเดือดจัดแล้วเดือดจัด ไปไหนวะ เอ้าบอสไอ้บอสเวนไปติดอะไรอยู่ข้างวับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้วงมา โอ้โห เออ เออแตกว่ะคือผมได้อะไรไม่รู้ โอ้โห มันผมเก็บของมาไม่ครบไงไม่รู้ว่ะทุกคน <laughs> แล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย เอ่อนะผมเติมก่อนทุกคนคืออะไรอ่ะมันน่าจะโหดมากแน่ๆเลยอ่ะคิดว่านะโหรอบๆผมคนเต็มหมดเลยว่ะทุกคน นี่ผมวิ่งแล้วผมวอล์กผมเอาเรื่องจัด ผมลองปาดูดิมันมีสิบหกอันใช่ปะ โอ้โหฆ่าใครได้วะเนี่ย <laughs> ฆ่าคนได้แน่นะวิกระสุนช้าจัดลูกปืนแน่นอนกว่าเปล่าวะ ฮะ เซอร์ไพรส์มาเกอแตกหนึ่ง แตกสองปุ่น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  อืมเฮ้ยมันไม่แตกเจอพลังเฮ้ยอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีหนีหนี หนีมีคนหนี อย่า อย่าหนีอย่าหนี ไม่เห็นโอ้มันใช้ยากว่ะ ดูเอ้ยเออเออเอ้ยวินวอล์กปุ่ง ประชิดตัว ปุ้ม ปุ้ม กูดาวสาม สอง ปุ้ม โอ้โหตายอย่างนี้ผมตายอย่างนี้ผมตาย ไอ้บ้าเอ้ยมันกระจอกจังวะ ปอดแน่เลยหมอนั่นมันกากอะ โอ้ยเข้าหมดล่องหนละโดนโดนโดนตุ๋ยตูดแน่ <laughs> แกโดน <laughs> เอ้า ชนะแล้วเหรอ แล้วมันเร็วจังไง <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคไหนๆก็เล่นมาจนจบแล้วผมว่าน่าจะมีคนที่หาโค้ดไม่เจอเว้ยผมเฉลยละกันโค้ดเนี่ยเปิดโค้ดผมได้ใส่เอาไว้ในซับไตเติลนะถ้าเกิดเปิดดูคลิปนี้แล้วเปิดซับไปด้วยเนี่ยก็จะเจอโค้ดนะครับโค้ดโค้ดอยู่กลางๆคลิปนะไปหาดูได้นะแล้วก็เออถ้าเกิดใครได้โค้ดไปเนี่ยก็พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันนะมารายงานตัวด้วยนะครับนี่เห็นไหมกดไลค์ให้ด้วย <laughs> ถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวในคลิปนี้ลาก่อนแค่นี้ละกันนะหากชอบก็กดไลค์เยอะๆนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าไงขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ